ลอกทำแบบ เราลอกอันนี้เขาเป็นกระดาษอ่อน เราก็จะนำมาลอกใส่กระดาษแข็ง เวลาลอกใส่กระดาษแข็งเนี่ย เส้นบางเส้นเนี่ยเราอาจจะเติมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ลอกใส่กระดาษแข็งเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราไปวาง ไปวางเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีกลิ้งค่ะ เราจะใช้วิธีขีด ใช้ดินสอเขียนผ้าค่ะ ขีดลงไปเลย เพราะว่าถ้ากลิ้งเนี่ยเขาจะต้องขยื่น เขาว่าผ้าเขาลื่นนะคะ แล้ววงก็จะไม่กลมนะคะ ดังนั้นเราทำใส่กระดาษแข็งแล้วเรานำไปทาบสวยกว่าค่ะ ตรงนี้พี่หงจะแต่งออกมานะคะ เพื่อให้เขาดูมีความต่อเนื่องกัน แล้วเวลาตัดเนี่ยเราก็อย่าหลงซ้ายขวานะคะ ถ้าฝั่งหนึ่งเป็นขวา เวลาตัดอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องคว่ำกระดาษเพื่อให้เป็นซ้ายนะคะ ตรงนี้คือส่วนคอ นี่ค่ะเราก็โค้งตรงนี้เขาจะเลี้ยวเข้าไปที่คอ แล้วเราก็มาร์คเครื่องหมายนะคะ ตรงนี้คือคอ ตรงนี้คือเอว ตรงนี้คือคอ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดออกมาค่ะ